ครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ลูกสูบมัน มันติดแกนอยู่นะครับ แกนนี่มันถอดไม่ออกนะครับผม เรามันติดอยู่นะครับ ถอดไม่ออกเลยนะครับเราก็จะใช้วิธีการดูดนะครับเราจะหาเหล็ก หาน็อตเบอร์สิบสองนะครับเบอร์ยาวๆนิดนึงนะครับเบอร์สิบสอง นะครับอันนี้เราก็เอามาเจียเจียหัวให้มันกลมนะครับ เจียเจียหัวให้มันกลมเพราะว่ามันจะได้หลบตรงนี้ได้นะครับ นะครับเวลาที่เราสอดเข้าไปมันจะสอดอย่างนี้นะครับสอดอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะเวลาที่เราดูดมันมันจะดูด แกนออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการดูดกันเลยนะครับผมอันนี้เป็นแกนเก่านะครับ อันนี้มันติดนะครับดึงไม่ออกเลยนะครับผม นะครับ ด้านนี้เวลาสอดเข้าไปมันจะมันจะพอดีรูนะครับ มันจะไม่ติดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูดฝั่งนี้ออกนะครับ เอาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาอะไรมา มารองไว้ก่อนนะครับ อันนี้รองไว้นะครับเพราะว่าเวลาที่ดูดมันจะได้ไม่ ไม่มันจะได้ไม่โดนกับ มันจะได้ลอดผ่านตรงนี้ได้นะครับเวลาที่ดูดนะครับ อันนี้รองไว้นะครับ รองไว้อย่างนี้นะครับ
กินไหมเนี่ยข้าวเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะดูดเข้าไป อ่า น็อตตัวนี้นะครับด้านนี้เราเราจะผ่าไว้นะครับผ่าไว้ให้ ให้มันใส่ ไขควงปากแบนได้นะครับ ถ้าไม่ผ่านี่มันจะไม่มีตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มันแน่นมากนะครับตัวนี้เพราะว่าน้ำมันเครื่องแห้งแล้วทีนี้มันจะแน่นนะครับ เดี๋ยวก็จะขันเข้าไปนะครับ มันมันตอกไม่ได้ครับตอกแล้วเดี๋ยวมันก้านมันจะคดนะครับ แล้วก็ดูดอย่างเงี้ย แน่นมากนะครับตัวนี้ หยอดน้ำมันซะหน่อยนะครับ ตัวนี้ออกได้ นิดนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคลายออกก่อนนะครับ คลายออกก่อนให้มัน ให้มันให้รูมันตรงร่องนะครับ ขันเข้าไปอีก อันนี้แน่นนะครับ เมื่อกี้เราใช้น็อตเบอร์สิบนะครับน็อตเบอร์เบอร์สิบนี่ดึงไม่ออกนะครับ น็อตเบอร์สิบนี่ หักขาดไปเลยนะครับเพราะเพราะว่ามัน มัน มันแข็งมากนะครับ ตัวนี้นะครับมันไม่ยอมออกนะครับน็อตเบอร์สิบขาด ตอนนี้เราใช้น็อตเบอร์สิบสองนะครับเอาให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง ขันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้น็อตน็อตตัวนี้มันจะขันลำบากนิดนึงเดี๋ยวเราจะคลายออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้มันออกได้แค่นี้เองนะครับ แน่นมากนะครับผม เดี๋ยวเราจะขันเข้าไปใหม่อีกรอบนะครับ อันนี้ใส่เข้าไปนะครับ เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ใส่แหวนรองนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนน็อตเอาน็อตตัวนี้นะครับ มาลองอีกรอบนะครับผม ถ้าน้ำมันเครื่องแห้งแล้วมันจะมีปัญหาตามมาก็คือว่า อ่าก้านก้านลูกสูบมันจะติดนะครับ เฮ้ยสลักลูกสูบมันจะติดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูดออกอีกทีนึงนะครับ ปกติมันก็ไม่แน่นขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้มันแน่นอยู่ เราต้องล็อกฝั่งนี้ด้วยนะครับถ้าไม่ล็อกนี่มันจะหมุนตาม ตอนนี้เริ่มออกมาแล้วนะครับ กันเรื่อยๆครับ มาข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ใหม่นะครับเพราะว่า แกนสลักมันยันบูทตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับตัวนี้มันเล็กไปนะครับ เอาตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ออกมาได้นิดนึงแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ แก้ได้อยู่ครับแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะขันใหม่นะครับ อันนี้รู้สึกว่ามันจะเริ่มออกมาแล้วนะครับ นี่นี่แน่นมากนะครับผม น้ำมันเครื่องแห้งแล้วก็มันจะมีผล หลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคลายออกกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ใช้ตัวดูดนะครับ ดูดแบบนี้นะครับ ถ้าเราเคาะนี่มันจะทำให้ก้านสูบคดงอได้นะครับ นะครับ อันนี้มันจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้ลูกน้ำมันเครื่องแห้งนะครับทำให้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมันไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงมันจะฝืดนะครับ มันจะถอดออกยากอยู่นะครับเพื่อนๆดูสิครับ